โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ และในคลิปนี้เรามาอยู่กับรายการ Talk with New กันอีกรอบนึงนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับตอนที่ หก แล้วนะครับ ซึ่งแขกรับเชิญทุยแขกรับเชิญของคลิปนี้ก็คือ gousb นั่นเองนะครับคุณ gousb นั่นแหละอืม
เย้ ผมบอกแล้วแบบคลิปเนี้ยมันต้องแตกต่างเว้ยมันต้องแบบมีเอฟเฟกต์อลังการงานสร้าง
อ่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็ เริ่มที่คำถามแรกเลยครับคำถามเปิดหัวก็คือ ทำไมถึงมาทำ YouTube ครับ
คือเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มต้นเมื่อตอนที่ผมเนี่ยอายุห้าขวบห้าขวบเป๊ะเลยคือตอนนั้นอ่ะผมอยู่อนุบาลสามเลยตอนนั้นอ่ะผมก็รู้ว่าทุกๆคนก็น่าจะแบบรู้จักคนคนนี้กันผมอ่ะดูช่องพี่แป้งแล้วผมก็แบบเฮ้ยอยากเป็นยูทูบเบอร์จังเลยอ่ะเล่นเกมแล้วได้ตังค์ด้วยอ่ะมันแบบมันเป็นแบบตัวจุดประกายให้ผมอยากจะทำ YouTube ขึ้นมาเว้ย ซึ่งก็นั่นแหละคือคือมันก็มีแค่นั้นเลยคุณผมก็คือเด็กเธอหมอยคนหนึ่งตอนเด็กๆที่อยากจะทำ YouTube เพราะว่าเห็นคนอื่นทำแล้วดังก็เลยอยากทำบ้างนั่นแหละฮะ simple simple แค่นั้นเลย
อืม ก็ อันนี้น่าจะเป็นแบบเหตุผลหลักเลยนะแบบหลายๆคนก็ทำงี้ใช่
เหตุผลหลักฮะ
หลายๆคนก็
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฮะอีกอย่างหนึ่งคือผม <laughs> ผมเบื่อเชื่อป่ะผมเบื่อก็เลยทำด้วยนั่นแหละ
อ่า โอเคครับคำถามที่สองครับ ตอนนี้คิดว่าช่องเนี่ยจะทำไปในคอนเทนต์แนวไหนครับ
<coughs> คือถ้าเกิดคุณกดมาที่โปรไฟล์ช่องผมใช่ป่ะแล้วก็แบบดูข้อมูลเพิ่มเติมหน้าช่องอ่ะผมจะเขียนว่าช่องเนี้ยทำเกี่ยวกับคลิปประวัติแต่ส่วนใหญ่อ่ะมันเล่นเกมเฉยเลยตอนเนี้ย
โอ้
ก็นั่นแหละฮะคือช่องผมอ่ะจะทำคลิปประวัติแล้วก็เล่าเรื่องเป็นส่วนใหญ่ฮะอาจจะมีนอกเรื่องไปเล่นเกมบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าช่องผมก็ส่วนใหญ่จะไปในทิศทางการ อ่าการเล่าประวัติเล่าข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าคนไทยไม่ค่อยทำกันเนาะ
อ่า โอเคครับ คำถามที่สามครับก็คือ ผลงานไหนภูมิใจมากที่สุดเพราะอะไรครับ
อือหืออันนี้มันก็ตอบยากเนาะแต่จะบอกว่าแต่ละคลิปที่ผมทำเนี่ยก็ ส่วนใหญ่ก็ขี้เกียจแต่ว่าคลิปที่ผม อ่าคิดว่าผมภูมิใจที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นประวัติ The Second Coming เอ วี เอ ที่ผมลงมาสองปีที่แล้วนะฮะไอคลิปที่มันได้สองล้านวิวอะคลิปนั้นคือเป็นคลิปที่ผมตัดนานที่สุดแล้วใช้เวลาตัดสามสัปดาห์เต็มๆก็นั่นแหละเป็นคลิปที่ผมภูมิใจที่สุดแล้วก็ได้วิวเยอะสุดด้วยนะฮะ
อืม โอเคครับคำถามที่สี่ครับ อุปสรรคที่เจอระหว่างทำ YouTube คืออะไรและวิธีรับมือกับมันคืออะไรครับ
อันเนี้ย อันเนี้ย ก็ก็น่าจะเจอกันหมดนะฮะเหล่ายูทูบเบอร์ดังๆทุกช่องฮะก็พวกที่เป็นพวก toxic อะไรเงี้ยอันนี้คือข้อแรกนะก็คือพวก toxic พวกคุณน่าจะจำไอ้นี่ได้นะไอ้โลไอ้โลบี้ควยอะไรนั่นน่ะชื่อช่องนั่นน่ะนั่นแหละไอ้พวกด่ามั่วทรงมั่วซั่วอะไรเงี้ยฮะ ก็วิธีรับมือเราแค่เราแค่เมินมันอะแต่ด้วยความที่ตัวผมอะเป็นคนที่เซนซิทีฟมากๆเวลาโดนด่าอะไรนิดอะไรหน่อยมันก็จะเศร้าและมันก็จะแบบหมดไฟทำคลิปง่ายๆเลยก็สิ่งที่ต้องทำก็แค่พยายามเข้มแข็งครับผมนะอุปสรรคอื่นๆก็จะมีอย่างเช่นอ่าต้องเรียนไม่ค่อยมีเวลาอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เป็นเรื่องทั่วไปที่ยูทูบเบอร์เขาต้องเจอกันอยู่แล้ววิธีรับมือเราก็แค่ต้องแบ่งเวลาให้ถูกอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะสังเกตได้ว่าช่องผมอะลงคลิปช้ามากนะฮะแบบเป็นเดือนอะถึงจะลงคลิปนึงอะคือแบบไม่ได้เพราะว่าคลิปมันทำนานหรือคุณภาพอะไรนะก็ก็แค่ไม่ว่างเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คำถามที่ห้าครับ ทำไมถึงเลือก ทำไมถึงเลือกชื่อช่องว่าโกซุปความหมายของมันคืออะไรอ่านว่าอะไรครับ
โอ้โหคือ <laughs> คือคิดสภาพอะเด็กห้าขวบที่ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อช่องว่าอะไรอะอืม คือผมอะไม่ได้คิดอะไรมากเลยผมก็อยากจะให้มันอ่านว่า G O U S B สองห้าสอง แต่ว่าแต่ละคนอะพวก เอฟ ซี แล้วก็ community ของผมอะก็จะอ่านว่า Go Soup Go Sub กระซวบอะไรก็แล้วแต่อะผมมีเป็นร้อยชื่ออะแต่แบบว่าถ้าเกิดเป็นพวกยูทูบเบอร์ดังๆที่เขาอ่านกันอย่างเช่น Cross พี พี เอ็ม หรือว่าพี่แบงค์กาโมอะไรเงี้ยฮะจะอ่านชื่อช่องผมว่า Go ยู เอส บี ซึ่งนั่นน่าจะเป็นชื่อที่อ่านได้ถูกต้องที่สุดและที่สุดและจากชื่อผมทุกชื่อทั้งหมดร้อยชื่อที่อ่านมานั่นน่าชื่อที่แท้จริงของช่องผมน่าจะเป็น Go ยู เอส บี นะฮะแต่ผมก็จะติดเรียกว่า G O S B มากกว่า
อ๋อแบบเรียกกันผิดเยอะมาก
ครับผมนะกระซวบเนี่ยกระซวบอะไรก็ไม่รู้อ่ะจะกระซวกไส้
<laughs> โอเคครับคำถามที่หกครับแอปที่ใช้ในการตัดต่อทำปกหรืออื่นๆเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
อ่าถ้าเป็นยูทูบเบอร์ทั่วไปที่เขาใช้กันเนี่ยก็เขาก็จะใช้เป็นหลักเป็นแหล่งใช่ไหมแต่ว่าด้วยความที่ตัวผมอ่ะเป็นคนเบื่อง่ายด้วยก็เลยแอปตัดต่อที่ใช้ในแต่ละคลิปอ่ะจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่แบบอ่าสมมติวันนี้ใช้ CapCut อ่าเบื่อและอยากเปลี่ยนบรรยากาศใช้ไปใช้แบบ KineMaster แทนไปใช้ Filmora แทนไปใช้ Move เอ วี ไอ แทนหรือวันไหนที่ขี้เกียจตัดก็ให้คนอื่นตัดให้ครับผมนะช่องผมมันจะมีอยู่ สี่ห้า step สี่ห้า โปรแกรมนั่นแหละก็ประมาณนั้นเลยก็มันก็เป็นอีกวิธีนึงด้วยแหละ
อืมเสียงตัดชิบหายแล้วเสียงตัด
A few moments later.
ไอ้สัตว์เอ้ยเน็ตกูหลุดฮัลโหลมาแล้วครับ
ตอนหลังตอนหลังก็ใช้
เน็ตหลุด
สาม บี บี นะฮะอย่าไปใช้เน็ตอื่นเลยมันห่วย
เน็ตเน็ตโอเคเออเน็ตหลุดโอเคเอาเอาพูดต่อเลยครับ
เสียงมันตัดแต่ผมพูดว่าอะไร
ตอนผมพูดพูดว่าอะไรวะ
อ่าเรียบร้อยไม่ได้จำไม่ได้จำเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่จำอ่ะติดศูนย์แน่เจ้าของรายการเจ้าของรายเนี่ยเนี่ยนี่นี่นะทุกคนเจ้าของรายการเนี่ยในขณะที่เขาฟังคนอื่นอยู่เขาหลับนะฮะ
ก็ใช่ครับผมเรา
โอ้อะไรอ่ะโอ้
เดี๋ยวนะ เอาไม่เป็นไรครับต่อเลยครับผมจำไม่ได้
อ่า คือโปรแกรมตัดต่อของผมอ่ะมันจะทุลักอ่ามันจะทุเรศทุลังต่างจากช่องอื่นนิดหน่อยนะก็คือช่องอื่นเขาจะแบบมีโปรแกรมตัดเป็นหลักเป็นแหล่งใช่ปะของผมอ่ะด้วยความที่ส่วนตัวเป็นคนเบื่อง่ายด้วยนะฮะถ้าเกิดทำอะไรซ้ำๆเดิมๆยูทูบเบอร์ทุกช่องก็น่าจะเป็นแหละแบบทำอะไรซ้ำๆเดิมๆไปเรื่อยๆมันก็น่าจะเริ่มเบื่อไงเออเป็นเรื่องปกติทำไมผมจะมีทางแก้เกี่ยวกับเรื่องการตัดต่อนิดหน่อยก็คือถ้าเกิดสมมติวันไหนเบื่อก็เปลี่ยนโปรแกรมตัดแม่งเลยเปลี่ยนเป็นแบบเหมือนเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศไปในตัวด้วยฮะที่ใช้หลักๆก็จะเป็น CapCut KineMaster Movavi กับ Filmora ฮะวันไหนไม่อยากตัดก็ให้เพื่อนตัดเองแม่งเลยอะไรอย่างนี้เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศให้เราแบบสามารถทำ YouTube ได้นานมากขึ้นด้วย
คำถามที่แปดครับ นิยามของคำว่าสำเร็จคืออะไรครับ
อันนี้มันตอบยากนะใช่มันตอบยากผมก็ไม่รู้ <laughs> อ่านิยามของความสำเร็จอ่ะก็คืออ่าความสำเร็จไม่ได้มาจากโชคแต่มันมาจากความพยายามที่ไม่ยอมแพ้ครับเอง
เอ้ยไม่ใช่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  ไม่ใช่ เราเปลี่ยนคำถามดีกว่า โอเคครับตามนั้นตามนั้น ก็คำถามที่เก้าครับการทำ YouTube เปลี่ยนชีวิตยังไงบ้างครับ
อืมตั้งแต่ที่ผมเริ่มทำ YouTube ก็คือตอนห้าขวบหรือก็คือสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยชีวิตผมมันเปลี่ยนไปหลายอย่างมากเลยโดยอย่างอย่างแรกเลยอ่ะคือเรื่องเพื่อนเว้ยตอนเด็กๆอ่ะสมัยที่ผมเด็กๆผมเป็นเด็กที่ไม่ไม่มีเพื่อนเลยแบบเป็นเด็กเด็ก alone emo sad boy และทีนี้ผมแบบแตะพวกหมื่น sub แสน sub อย่างเงี้ยก็มันจะชอบมีคนมาคุยกับผมนะก็ถือว่าเรื่องแรกที่เปลี่ยนเลยหนึ่งเลยคือผมมีผมเริ่มผมผมเริ่มมีเพื่อนเข้ามาในชีวิตนะฮะเออก็จะเห็นว่าผมก็เริ่มมีทีมงานมีอะไรเข้ามาคอยคุยแก้เหงานะฮะอีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนไปก็คือผมรวยครับ
เอ้ยคำถามที่สิบนะครับก็คือ อยากจะแนะนำอะไรให้กับคนที่จะเริ่มทำ YouTube ครับ
<coughs> คือคนที่เริ่มทำ YouTube ทุกคนเนี่ยผมก็ต้องบอกเอาไว้ก่อนเลยนะฮะว่าอย่ายอมแพ้นะมันคือสิ่งที่ผมก็ทำมาตั้งแต่แบบมันก็คือหลักเดียวที่ผมยึดมาในใจตลอดอะก็คืออย่ายอมแพ้ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเจอคน toxic อะไรเข้ามาเจออุปสรรคอะไรเข้ามาก็อย่าเพิ่งยอมแพ้ผมนะขนาดผมเป็นแค่แบบเด็กห้าขวบสมัยนู้นมือถือเครื่องนึงยังทำอะไรได้ไม่มากก็ยังสามารถมาอยู่แบบแสน sub แบบนี้ได้เลยคือทุกๆอย่างบนโลกนี้มันเป็นไปได้ฮะถ้าเกิดตัวเราเนี่ยพยายามครับผมนะถ้าเกิดเราพยายามเราทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามก็เถอะ
ดูฟังดูดีนะครับฟังดูดี
แสดงว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดที่มันไม่ดีอย่างนั้นเหรอ
ดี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 ครับดีครับดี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 หมดดีหมดดีหมดดีหมดอ่า
ความไม่เลย อ๋ออ๋ออ๋อแล้วไปแล้วไปเออ
อ่าใช่ใช่โอเคครับก็จะเข้าสู่ช่วงที่สองเป็นที่เรียบร้อยนะครับช่วงที่สองก็คือช่วง
เออ
open mic ครับคุณกูเหมือนน่าจะรู้แล้วว่าอ่าอ่า ก็คือเป็นช่วงที่พูดอะไรก็ได้ให้กับ เอฟ ซี หรือคนดูอะไรเงี้ย เวลา หนึ่งนาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะจับแล้วก็ให้คุณโกพูด เฮ้ยครับผมจับแล้วครับ
โอเค อ่า อันดับแรกเลยเนี่ย
หืม เดี๋ยวนะ อันนี้เปิดกระดานเสียงเหรอ
อ่า ก็สำหรับ เอฟ ซี ของผมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าใหม่หน้าเก่าที่เพิ่งเข้ามาดูช่องผมเนี่ย อยากจะบอกว่าขอขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะฮะที่เข้ามาดูช่องผม คือคุณทำให้เด็กห้าขวบคนหนึ่งที่ไม่มีเพื่อนเนี่ย ได้แบบมีเพื่อน ได้มีตังค์ ได้ทำหลายอย่างที่ที่แบบที่เขาอยากจะทำอ่ะ การที่พวกคุณแค่มากดดูคลิปผมแค่นาทีสองนาทีก็เปลี่ยนชีวิตผมไปมากแล้ว ผมขอขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะฮะที่คอยซับผมมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะฮะ ช่วงเวลาทั้งสิบปีที่เราอยู่ด้วยกันมาเนี่ยมันสนุกมากๆเลย และขอให้พวกคุณอยู่กับผมไปอีกนานนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง NewBieX ทู ด้วยนะฮะ ช่องนี้ก็ไม่เบาไง
เอ้ย
<laughs> อะไร
ยังยังไม่ครบนาทีด้วยโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ยังยังไม่ครบนาทีอ่ะอ่ะอ่ะสวัสดีครับผมแจ็คแมปโฮอยากจะพบ
โอ้หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา
ไม่ดิไม่ดิอ่ะอ่ะเอาหมดเวลาแล้วอะไรวะขอเพิ่มอีกสามสิบวิ
อ่ะได้ได้เดี๋ยวผมจับให้อ่ะจับแล้วครับ
อ่าสามสิบวิอ่าเดี๋ยวคนหนึ่งกูจะพูดอะไรชิบหายลืมแล้ว อ่าอ่า อ่า อ่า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 แงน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 พี่ไม่สกีบีดี พี่ทำหน้าทำหน้าซิกมาโนหนึ่งหมาป่าเดียวได้พี่พอจะ โอเคประมาณนี้แหละคุณผมผมผมบ้าผมบ้า
เออโอเคเออ ตั้งตั้งแต่คุณส่งกันดีมาแล้วนะ Today we will
Hey, what
use the
you secret room and survive from Chucky. เอฟ ซี ทุกคนเขารู้ดีนะฮะว่าผมรั่วขนาดไหนซึ่งก็เรื่องจริงครับ
โอเคก็น่าจะเป็น อ่าทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็ ไปกดติดตามช่องคุณโกด้วยนะครับเขาก็ไม่เบาเหมือนกันนะครับ อ่า
ไม่เบาครับไม่เบาเสียงดังมากกู
ใช่ครับผม ก็อ่าจบไปแล้วนะครับสำหรับรายการนี้นะครับเอ้ยตอนรายการนี้ของตอนนี้
จบแล้วจบจบแล้วนะไม่มีตอนใหม่แล้วนะจบแล้วนะ
ไม่ไม่ยังเหลือยังยังมีอยู่ยังมีอยู่ยังมีอยู่ ก็นะครับ
ผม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 เอาตรงไหนได้ผมเอาหมดอะพูดตามตรงอะ <laughs> คือเอาตรงไหนได้ก็เอาหมดอะ
ก็ได้แล้วครับผมก็ขอบคุณโกซุปนะครับอืมโก ยู เอส บี โกซุป นะครับ ที่มาออก รายการนี้นะครับ ตอนแรกเขาไม่ออกแต่ตอนนี้เขามาออกแล้ว
เอาก็ผมดูก่อนไงว่าแบบรายการนี้มันจะโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเนี่ยผมใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะไปเตรียมคำถามว่าแบบเฮ้ยคุณจะถามอะไรผมแล้วผมจะตอบว่าอะไรสุดท้ายมาปุ๊บโอ้โหไม่มีอะไรสักอย่างที่กูเตรียมไว้ในใจเลย
อ่า อ่า <laughs> ก็นั่นแหละครับผมขอบคุณครับ และอย่ามาเจอกูอีก